สวัสดีพี่น้องนะครับ มาพบพ้อกันอีกคือเก่านะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมากิน ย่างกุ้งขาวแซ่บๆนะครับ โตใหญ่ๆครับพี่น้อง นี่เลยโอ้โห ไซส์ใหญ่ไซส์จัมโบ้ครับพี่น้องกุ้งขาวตัวใหญ่กินแกล้มกับอ่า ตำบักหุ่งง่ายๆ มีหอยแครงมานำมื้อนี้พาแม่ไป หาซื้ออาหารทะเลนะครับ คิดอยากแม่คิดอยากว่าซั่นว่านะครับมาก็เลยได้มากินนำเนาะพี่น้องเนาะ แกะกุ้งก่อนบาดทีนี้อืม ตัวใหญ่แล้วก็สดแรงนะครับพี่น้องโอ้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 ขออภัยครับหม้องแซ่บมันก็อยู่ตรงนี้ล่ะมันๆนี่ล่ะ อืม ช่วงแรกต้อง ต้องแบบว่า แกะก่อน <laughs> นี่ อืม เนื้อแน่น หวาน แซ่บพี่น้องเอ้ย อื้อหือ สุดยอด แซ่บคัก มาเด้อครับเด้อ อืม นี่แหละคันกุ้งสดมันหวานเนาะครับเนาะ หวานแล้วก็เนื้อแน่นแรง อืม สุดยอด อืม เบิ่งหอยแครง ตัวใหญ่ๆเต็มๆเลย หอยแครงก็แซ่บหวาน ช่วยเลย อืม คุณนะ แบบ เนื้อแน่นแรงครับ อืม สุดยอด กุ้งตัวใหญ่เต็มดี หอยแครงซั้นดอก กุ้งว่าซั้นว่า อืม โดนๆเที่ยค่อยสิพ้อหอยแบบสดๆจั่งซี้ พู้นน่ะ อืม ข้างหลังเป็นป่ากล้วยเด้พี่น้อง แต่ว่า มันคือเป็นเหลียวบ่เห็นจั่งซั้นบุ แสงมันเข้าหลายโพด อืม สุดยอดเลย มันมาก อยู่ตรงหัวมันนี่มัน แซ่บ อืม น้องเอ้ย ส้มตำขายบ่ออกเลย ส้มตำขายไม่ออกเลย รอบนี้แกะทุกโตครับพี่น้อง ลองแกะเบิ่งซุเที่ยนี่ มีแต่กินคาเปลือกเลย อาจสิเสียเวลาจักหน่อย เบิ่งแหน่ ตัวบักใหญ่เดะครับ แล้วเนื้อมันหวานแหม อื้อ ฟังเบิ่งเสียงโลดครับ อื้อ อื้อ สุดๆไปเลย อาทิตย์ละเที่ยพี่น้อง ห่าลางเที่ยได้กลับบ้าน สุดยอด ของตานี่ได้แซลมอน ของมักเพิ่น กินแล้วก็คิดฮอดยาย พี่น้องเอ้ย แซลมอน ยายเลาก็มัก <coughs> เห็นใน TikTok เนาะ บุฟเฟต์ อั่น หอยไหมครับ คนละเท่าใดล่ะ จำบ่ได้ บ่แพงเดะครับ เป็นตาไปให้ ผู้ใดอยู่กรุงเทพกรุงไทย ผู้ใดมักกินหอย อื้อ หมดเกลี้ยง ขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตามรายการของผม หากว่าผิดพลาดก็ต้องขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม คลิปนี้ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ